วัดแม่ต๊อบเหนือ วัดธรรมจาริกกรมพัฒนาสังคม บ้านแม่ต๊อบเหนือ ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นวัดเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม อยู่ในป่าเขา เส้นนี้เป็นทางรถขึ้นมา ข้างล่างนั้นก็เป็นทุ่งนา แล้วก็ภูเขาสวยงาม บนบรรยากาศดี ดูรอบๆวัด ตรงทางขึ้น นี่ก็เป็นศาลา นี่ทางขึ้นไปทางนี้ ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นทางเดินขึ้น ตรงเราอยู่นี่เป็นทางรถยนต์ขึ้นมาได้ นี่เป็นทางเดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีศาลปู่ฤาษี ก็มีสองศาลติดกัน เป็นเจดีย์สำรอง เจดีย์จำลอง นี่เป็นทางเดินขึ้นมา ข้างล่างก็เป็นถนน นี่เป็นทางเดินขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งสวยงาม นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านแม่ต๊อบเหนือ ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง เป็นวัดเล็กๆ ที่อยู่บนดอย ก็มีศาลาที่สวยงาม แล้วก็มีเป็นพระธาตุ พระธาตุห้าพระองค์ เป็นเจดีย์นะ ส่วนมากทางเหนือก็จะนิยมทำเจดีย์กัน เราดูบริเวณวัดนี่เป็นลานจอดรถกลางวัด นี่ศาลาอยู่ข้างหลังนี้ สวยงาม ดูวิว 360 องศา นี่ก็ศาลาอเนกประสงค์ ข้างหลังนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นศิลปะทางเหนือที่สวยงาม มาดูกาแลนะของศาลา เป็นลวดลาย ข้างหน้าก็มีพญานาค เดินมาดูกัน มาดูปลา จะมีปลาหางนกยุงอยู่ในบ่อเนี่ย ปลาหางนกยุงตัวเล็กๆ เยอะแยะเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นพระอุปคุตอยู่กลางน้ำล้อมรอบด้วยพญานาค สวยงาม มีปลาแหวกว่ายเป็นปลาหางนกยุง ก็บัว บัวสวยๆ ดูบัวกันสวยงาม นี่ดอกบัวขาว ปลาก็แหวกว่าย เพิ่งให้อาหาร ก็กินอาหารกัน มีปลาทองตัวใหญ่ด้วย วัดแม่ต๊อบเหนืออยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่สะเรียง 21 กิโลเมตร เป็นวัดเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ตั้ง GPS เข้ามากราบไหว้บูชา ทั้งพระธาตุและองค์พระประธาน เข้ามาเป็นสถานที่น่าปฎิบัติธรรมดี ร่มเย็นดี ถ้าใครมาแถวแม่สะเรียงก็เข้ามากราบไหว้ แวะบูชาสักการะก่อนก็ได้ สวยงาม มาชมบรรยากาศเย็นๆ ในสระน้ำก็มีดอกบัวที่สวยงาม แล้วก็มีปลาหางนกยูงแหวกว่ายกันเต็ม ตอนนี้ดอกบัวกำลังบานเบ่งสวยงาม ตรงสระน้ำมีพญานาค เป็นสวยงามมาก ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ